เนี่ยได้ยินเสียงปี๊ดแล้วพี่หนุ่ย
อืม
อะไรวะ ปลานิลมั้งวะ
เตรียมตักเลยพี่หนุ่ย
ตึงไว้ ครับ
ประสบความสำเร็จแล้วครับผม
นี่ตากล้องมาดูใกล้ๆนะ
อุ้ย ปลานี่
ป ลาตัวใหญ่ตัวนี้ไป
ปลาหมอตัวใหญ่ว่ะ
หมอตัวใหญ่อีกแล้ว
โอ้ใหญ่ใหญ่ใหญ่
2 ตัวโล
โอ้โหหมอพัตเตอร์ครับไซส์นี้ครับนะ เดี๋ยวนะใจเย็นนะ
ต้องตักไหมต้องตักไหม
เดี๋ยว
ไม่
ปล่อยก่อน
ตั้งไว้เนี่ย
เดี๋ยว
เข้าไปข้างในแล้ว
เดี๋ยวต่อเอาตักเลยเดี๋ยวนะ เอาก่อน
ดึงออกมาดึงออกมาดึงออกมาดึงไม่ต้องเอาเบ็ด
เอาช้อนเลยช้อนหัว โอ้
ไซส์ใหญ่ครับผม
ใส่เกือบโลเนี่ย
แล้วมีไซส์ใหญ่กว่านี้อีกนะเนี่ย
เดี๋ยวครับนะ ส่งงานครับผมพี่หนุ่ยส่งงานนะหน่อย แจ๋ว
สุดยอดครับ
ยกออกมาเลยพี่หนุ่ย อุ้ยไซส์นี้ไซส์ครึ่งโลครับผม
ใสปลานิลเลยนะครับเนี่ย
ใส่เผาเลยใส่เผา
มา
เดี๋ยว
เดี๋ยวให้กันเต็กโอเคเดี๋ยวพี่จะส่งงานเอา gripper ให้พี่นะ เอา gripper มันนะ
น่าจะวิ่งอย่างนี้ดิ
เอาวางไว้วางไว้
วิ่งอย่างนี้สิใช่ไหมพี่หนุ่ยที่ต้องการ ใหญ่ขึ้นเรื่อยๆนะครับผม
ดูฮะ พี่ดูฝ่ามือพี่ชายครับผม ก็ ยังเละนะ ผสมเหยื่อยังไม่เสร็จครับผม
2 ตัวโล2 ตัวโล
นี่ครับนะ นี่ ครับผม โอ้
มา
ถือว่าสุดยอดครับ
ประสบความสำเร็จแล้วครับ
เดี๋ยว มื้อนี้อิ่มกันนะ
มาพี่ชัยมา
อ๋อ กระชังรอแล้วครับนะ
ถ่ายในกระชังได้ไหมครับ
นี่เลย แต่เราก็ยังรออีกาดำเหมือนกันนะ
ใช่
ครับผม
อันนี้ก็